พร้อมยังคร
พัร้อมแล้วครับ
บ พร้อมแล้วนะคำที่หนึ่งทะเลาะ
ทะเลาะ
ทะเลาะ คำที่สองหัวเราะ
หัวเราะ
ครับ เขียนตัวเท่าๆกันนะคะ
ครับ
หัวเราะ ระวังหมึกโดนเสื้อนักเรียนนะคะ
ครับ
คำที่สาม ไปเกาะ
ไปเกาะ
เอาสองพยางค์อีกอะ เขียนดีๆพยัญชนะไทยหัวกลมครับ อย่าเขียนในหัวบอร์ดสิ ไปเกาะ คำที่สี่แบเบาะ
แบบอก
เหมือนเบบีไง แบเบาะ
แบ
แบเบาะ
แบ
แบเบาะ
ละออกเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยน
ใช่ ไม่เป็นไรอะ เอียงได้ ไม่มีบรรทัดก็เอียงไปเอียงมา เมื่อก่อนพี่ตะวันก็เขียนเหินฟ้าเหมือนกัน กระดานมันลื่นไม่เป็นไร
มันลื่นมาก
อ่า ต่อไปคำว่า กินเงาะ
กินเนาะ
อ่ะคำว่ากินสะกดยังไง
ก็อี
อ่ะ
นอกิน
อ่ะ กินเงาะ
เนาะนออเนาะ
ต่อไป เปาะแปะ
เปาะแปะ
อ่ะ สระเอาะก่อนเลย เปาะแปะ
เปาะเปาะ
อ่ะ แปะ สระแอะ
แปะเหมือนแพะและแกะ
อ่า ใช่ แต่นี่เปลี่ยนพยัญชนะต้นเป็นปอปลา ก็เป็นเปาะแปะ
เปาะแอะ
ต่อไปคำว่าอะไรอีกนะ เจาะรู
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 อ่า ออกเสียงรอเรือให้ชัดๆ
สอง
อ่ะ เจาะรู เจาะรูต่อไปอะไรดีอะ เพาะปลูก
เพาะปลูก
อ่ะคำว่าปลูกปลออูกอปลูกอ่ะสะกดคำว่าปลูกให้
ปลออูกอปลูก
อ่ะน้องผาเขียนเขียนด้านล่างต่อเลยค่ะลูกอ่ะเพาะปลูก
เพาะ เพาะปลูก
อ่ะน้องผาก็เขียนคำว่าเพาะ
เพาะ เพาะปลูก
ปลูกปลออูกอปลูก
บอ
ลอ
ลอ
อูสระอู
อู
อ่ะกอปลูกอ่าเพาะปูลูก
กอ ปล ก
หมดแล้ว อ่ะ
อุ้ย
น้องผาอ่านดูซิน้องผาเขียนคำว่าอะไรบ้าง
ทออะทะลออะเลาะทะเลาะ หอโอหัวลออะเลาะหัวเลาะ ปอไอไปเกาะเกาะไปเกาะ บอแอบอแอบออะบอแบบอ
<laughs> ลิ้นพันกันละ
นี่จะพันเหรอคะ
อ่ะ
กออีนอกินยอเนาะกินเนาะ ปอปอปอแอะแปะปอแปะ เจาะเจาะลออูลูเจาะรู พอเพาะปอลออูกอปลูกเพาะปลูก
เก่งมากค่ะ วันนี้ผ่าเรียนสระ
ออก
ออกนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นได้ฝึกคัดฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านไปแล้วนะคะ
สระออกก็จะเหมือนสระเอาแต่แค่เติมสระ อะ อะ สระอะอะอะ When when the feet อะอะอะ
เอ้ยคิด
อ๋อ
When the feet อะอะ
เพลงเดียวกับพี่เลย
When the feet อะอะ When the feet อะ
มัน ตัวอะไรนะที่เต้นอ่ะ
อะ When the feet อะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เออตัวเอเลี่ยนอ่ะ
อะ อะ When the feet อะอะ
นี่ตัวเอเลี่ยน
อะ When the feet อะอะอะ When the feet อะอะ
เอเลี่ยนเรียนรู้เรื่องเนี่ยแม่หนูตั้งฉายาให้น้องละเอเลี่ยนเรียน
ฮะ When the อะ อะ
รู้เรื่อง
When the feet อะอะอะ
สระออ
When the feet อะอะอะ When the feet อะอะ
พอแล้วมาขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ เอเรียขอตัวไปพักก่อนครับ